วัตถุประสงค์นะครับ เดี๋ยวนี้สื่อเขาถึงแล้ว ได้เงินไปไปทำอะไร
FC ทุกท่านที่ฟังผมอยู่นะครับ ผมพูดหยาบคายไปบ้างหรือว่าพูดไม่ดีไปบ้างก็ยกโทษให้ผมนะครับ
มันคับแค้นใจเล็ก
มันทำให้ใจนิดหน่อย
ๆครับ
ว่าทำไม เพราะอะไร เราก็ระบาย แล้วเราก็สบายใจว่าเราได้ระบายแล้ว
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง มี FC เขาบอกถามว่าผมบ้าหรือเปล่า พระองค์หนึ่งเนี่ยเมื่อก่อน ราคากี่ตังค์ ปัจจุบันมันกี่ตังค์ราคามาแจก มันใช่เหรอ การของแท้นะ แล้วอาจารย์ใหญ่แบบเนี้ยเขาบอก มันจะดีไหม ผมไม่ได้บอกว่า ผมพอใจจะแจกอะใช่ไหม มาของผมอ่ะ
ถ้าใครได้รางวัลแล้วไม่เอาก็บอกได้นะ คือถ้าไอคนที่พูดแบบเนี้ย คือคนอยากได้อาจารย์เก็บไว้ ก็ยินดี
โอ้โห ดีใจมากเลย
ครับ
เพราะว่า หนึ่ง คุณน่ะวาสนาไม่มี
ครับ
ต้องพูดว่าอย่างนี้นะ
ครับ
วาสนาไม่มี คน เขาเรียกอะไร ของดีมาถึง มือคุณแล้วคุณไม่เอาอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
นี่นะครับเราพบกันวันที่
6 เมษายน
6 เมษายน รายได้
อ่ะ
หาค่าใช้จ่ายแล้วไปทอดไม่พอนะครับทอดกฐิน2 วัน
ครับ
ต้องควักเข้าไปอีกนะครับ
ก็ ถ้าผมฝากไว้หน่อยนะ สำหรับวิธีของผมนะ ถ้าใครอยากได้อะไรก็ มาคุยกันได้
ครับ
สำหรับแบ่งปัน เฉพาะ FC
ครับ
ของผมนะ
ครับ
มีชุดแค่นี้ครับที่ คุณต้องการ
ครับผม
เพราะว่า พระผมนี่ มัน มหาศาลมาก
ครับ พบกันวันที่ 6 เมษายน ก็ไปแต่หัววันส่งพระกันไวๆหน่อยครับไม่ต้องรอช่วงเที่ยงนะครับส่งไวกลับไวเสร็จไว
พอมาเสร็จไวแล้ว ไม่ถึง6 โมงกลับแล้วเห็นไหม
ครับผม
เร็วมาก
ครับ
ของเรา พอ3 โมงเราปิดแล้ว
ครับ
3 โมงครึ่ง
ครับ
เขาบอกไอ้ไปถึง4 โมงไม่เอาไอ้4 โมงไปแล้วเสร็จ6 โมงตายหาคนกลับกันไป
ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
รักษาสุขภาพอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เต็มครับ อันนี้เต็ม มันเขียนพื้นที่จัด
เต็ม